สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็วันนี้มีแท่นชาร์จมานำเสนอกันนะเป็นแท่นชาร์จแบบ all in one นะครับหรือว่าเป็นแท่นชาร์จที่แบบเป็นแท่นเดียวนะครับแล้วก็ชาร์จอุปกรณ์ได้หลายๆประเภทนะครับเหมาะแบบตั้งบนออฟฟิศนะครับโต๊ะออฟฟิศหรือว่าหัวเตียงอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ลืมชาร์จนะเพราะว่า มันมีช่องชาร์จที่เราจะมองเห็นแหละว่าอะไรมันโบไปแบบนี้นะในความรู้สึกผมนะน่าจะใช้งานแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาจากแบรนด์ Joyroom นะครับโดยที่วันนี้ มันมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับมันคือเหมือนกันแหละแต่ว่าก็เหมือนเคยนะมันจะเป็น Type C กับเป็น Lightning นะครับรหัสก็คือเป็น JR-WQS01 นะครับตัวนี้จะเป็น Type C นะครับเขาจะเขียนบอกมาเลยนะฮะ แล้วก็ JRWQS02 ตัวนี้ก็จะเป็น Lightning นะครับเขาจะเขียนบอกมาแล้วก็ตัวที่ผมแกะให้ดูวันนี้ก็จะเป็น Lightning นะหน้าตามันเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่า จะต่างกันตรงที่ซ็อกเก็ตของตัวนี้แล้วก็ด้านหลังเท่านั้นเองนะครับที่จะเป็น Lightning หรือเป็น Type C นะครับนอกนั้นเหมือนกันนะครับก็มาจากแบรนด์ Joyroom ก็มาดูที่กล่องกันก่อนกล่องเนี่ยก็เป็น layout ของ Joyroom ยุคนี้นะครับสีขาวโลโก้สี turquoise อย่างนี้นะแล้วก็ เขาเขียนว่า 4 in 1 foldable นะครับ Lightning Charging Station หรือว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็น Type C นะครับในกรณีที่รุ่นที่เป็น Type C นะ Charging Station ก็คือมันเป็น แท่นชาร์จที่แบบพกพาได้พับได้นะแล้วก็ มีช่องชาร์จแบบ Lightning หรือแบบ Type C นะครับ2ช่องนะสำหรับชาร์จโทรศัพท์ช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งอาจจะเหมาะกับการชาร์จหูฟังมันจะอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ช่องเนี้ยเขาจะให้ตัวนี้มานะครับสำหรับเสียบชาร์จนาฬิกาซึ่งเขาบอกว่ามันชาร์จนาฬิกาได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นApple Watch นะครับหรือว่า Galaxy Watch นะครับรุ่นที่มันใช้ระบบชาร์จแบบแม่เหล็กเนี่ยสามารถชาร์จได้หมดเลยนะครับตัวนี้เขาบอกมาอย่างนี้นะทางตัวแทนนะครับแต่ว่า ผมได้ลองแต่ Apple Watch นะครับลองของเด็กที่ร้านนะแต่ว่าไม่ได้เอามาให้ลองตรงนี้นะแล้วก็ ยังไม่มี Galaxy Watch ให้ลองเลยนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะแต่เขาทางบริษัทเขาแจ้งมาว่าใช้งานได้นะครับ หน้าตาตัวแท่นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์จสำหรับโทรศัพท์ด้านหลังสำหรับชาร์จหูฟังนะครับตรงนี้สำหรับชาร์จนาฬิกานะครับแล้วก็มี external output เป็น USB A ให้ช่องสำหรับเผื่อจะไปเสียบสายชาร์จอะไรแบบนี้นะครับรายละเอียดของสินค้าตัวนี้ก็คือเขาบอกมาว่าเรามาดูหลัก rate การจ่ายไฟเลยละกัน Input นะครับเขาแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์อย่างน้อย 15 วัตต์นะครับหรือว่า 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับแท่นชาร์จตัวนี้ไม่ใช่แท่นชาร์จที่มีความเร็วสูงอะไรแต่อย่างใดสำหรับการชาร์จโทรศัพท์นะเพียงแต่ว่ามันเป็นการลักษณะแบบชาร์จไปพร้อมๆกันหลายๆอุปกรณ์มากกว่าแต่ว่ามันไม่ได้เร็วมากนะต้องแจ้งอย่างนี้นะ แล้วมันก็ไม่ใช่ wireless charge ด้วยนะแม้มันจะเป็นแท่นนะมันเป็นการเสียบซ็อกเก็ตเข้าไปนะ ก็เขาแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ประมาณ 5 โวลต์ 3 แอมป์เป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อให้มันทำงานได้ ครบประสิทธิภาพของมันทั้ง 3-4 ชิ้นเวลาชาร์จนะครับ โดยที่ การจ่ายไฟของช่อง USB A นะครับ หรือว่าช่องด้านข้างตรงนี้ช่องที่เป็น external นะ ก็จะจ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ก็ไม่ได้สูงอะไรนะ ต้องบอกเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ชาร์จหูฟังได้ที่ 5 วัตต์นะครับ ก็ไม่เร็วมากแต่หูฟังใช้แบตนิดเดียวนะ แล้วก็ของตัวนาฬิกานะครับ ก็เป็น 5 โวลต์ 2.5 วัตต์นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็มาตรฐานนะ มันใช้แบตนิดเดียวนะสำหรับชาร์จหูฟังกับนาฬิกา ตรงนี้ก็เหมาะสมดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวแท่นเนี่ย 232 กรัม อันนี้คือของตัว 02 นะครับ หรือว่าตัวที่เอาไว้ใช้กับตัว iPhone นะ ทีนี้เรามาดูตัว Type C กันว่าจ่ายไฟเหมือนกันไหม เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ USB A 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ จ่ายไฟนะ จ่ายช่องโทรศัพท์ก็ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ หูฟังก็ 5 วัตต์นะครับ นาฬิกา 2.5 วัตต์ คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างแค่ซ็อกเก็ตที่ติดเครื่อง มาดูที่ตัวแท่นกันนะครับ ตัวแท่นเนี่ยแกะกล่องมาเราจะได้คู่มือ 1 อันแท่นนะครับที่ชาร์จนาฬิกาแล้วก็สายชาร์จแบบ Type C to Type C 1 เส้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบถ้วนดีแหละ คือในบางยี่ห้อเนี่ยเขาอาจจะแยกตัวนี้ขาย แต่ว่าอันนี้มันก็รวมกันมาเลยนะครับ หรือว่าเขาก็คิดราคาเรามาแล้วแหละ แต่ว่ามันก็มาด้วยกันในชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแท่นนี้มันเลือกแยกชิ้นซื้อไม่ได้นะ มันก็จะเหมาะกับ ท่านที่มีอุปกรณ์ตามที่ผมแจ้งไปเนี่ยถึงจะคุ้มค่าเวลาจะซื้อไปใช้นะฮะ เพราะว่ามันไม่งั้นเราก็จะไปใช้ได้แค่บางช่องนะ ก็มาดูที่แท่นกันก่อน แท่นเนี่ยเขาจะมาในกล่องแบบพับมาแบบนี้ มันสามารถกางได้นะครับ ก็ยกขึ้นมาตรงๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เลื่อนได้นะครับ เพื่อให้เหมาะกับซ็อกเก็ตที่เดี๋ยวเวลาเราเอามาเสียบโทรศัพท์มันจะได้ปรับองศาได้ตรงกับเครื่องอะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แล้วก็พับได้ถึง 90 องศาเกือบๆนะ เนี่ยประมาณ 80 กว่าๆองศานะ เกือบฉากอะแต่ว่าไม่ฉากนะครับ ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็น Lightning มันก็จะมี 2 รุ่นนะ เหมือนที่ผมแจ้งนะ 01 เป็น Type C 02 เป็น Lightning โดยที่ถ้าตัวที่เป็น Lightning นะครับ มันก็จะเป็น Lightning ทั้ง 2 ช่องเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีข้างหลังกับข้างหน้า โดยที่ข้างหลังเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ชาร์จหูฟังนะครับ เวลาหูฟังเสียบปุ๊บลงมาอย่างนี้ ส่วนด้านหน้าเราก็ เอาตัวรองนี่ขึ้นมานะ ที่เป็นตัวพิงอ่ะ แล้วเราก็โทรศัพท์เสียบลงไปที่ช่องชาร์จตรงนี้เลย ซึ่งตัวนี้มันก็ไม่มี wireless charge นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับโทรศัพท์ที่ยังไม่มีระบบ wireless charge นะ ก็จะสามารถใช้แบบเป็นแท่นได้นะครับ โดยการเสียบซ็อกเก็ตนี้เข้าไป แต่ถ้าเราจะแค่พิงดูอะไรเฉยๆ ไม่ต้องการชาร์จ เราก็พับตัวนี้เก็บเข้าไปได้นะครับ แบบนี้ทั้งหน้าหลังนะ พับเก็บได้ทั้งคู่ ตรงนี้มีไฟสถานะบอกการชาร์จนะครับ ด้านข้างจะเป็นช่อง USB A นะครับสำหรับเอาเสียบเพื่อเสียบสายไปชาร์จอะไรต่างๆ ของเรานอกเหนือจากที่เขามีมาให้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ มีมาตรฐานต่างๆ ที่เขาผ่านมาใน FC CE อะไรอย่างนี้ นะครับ ส่วนสายชาร์จที่เอาไว้เสียบเข้าที่ตัวแท่นเนี่ยก็จะเป็นแบบ USB-C 1 ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องด้านข้างตรงนี้นะครับเขาจะทำเป็นสล็อตเฉพาะนะ คือเป็น USB-C แต่มันอยู่ลึกเข้าไปนะ อันเนี้ย ออกแบบมาสำหรับการใช้แท่นชาร์จโทรศัพท์นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ปึ๊ก มันก็จะอยู่ท่าประมาณนี้ เวลาเราเสียบ แค่นี้เลยนะครับ ก็โทรนาฬิกาแขวนตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะครับ หูฟังไว้ด้านหลัง นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแท่นชาร์จพกพาตัวนี้เวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถดึงออกแบบนี้นะครับ แล้วก็พกไปอย่างนี้ได้ นะครับนอกนั้นรายละเอียดก็ไม่มีอะไรวัสดุเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ตรงนี้มีแบรนด์ Joyroom แล้วก็ทำมาเป็นลายๆนะสวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผิวสีดำตรงนี้มันมีความเทาๆเท่าที่ผมดูก็เป็นการทำสีมานะครับทำสีมาได้เรียบเนียนดีนะครับ ชิ้นงานเนี่ยก็ประกอบมาเรียบร้อยตามสไตล์บริษัท Joyroom เพราะอยู่แล้วด้านล่างก็ มียางกันลื่นให้ 4 จุดนะครับ เวลาวางบนโต๊ะมันจะได้ไม่เลื่อนไปมานะครับ นอกนั้นรายละเอียดก็ไม่มีอะไรละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบชาร์จกันดูนะครับ ผมมีแต่โทรศัพท์ให้ลองนะ ขออนุญาตเสียบสายชาร์จ Type C ก่อน นี่เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ ผมเสียบเข้าไปที่ตัวมันนะครับ ก็จะมีไฟติดขึ้นมาเป็นอย่างนี้แหละ ปุ๊บอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จอะไรนะฮะ เวลาเราใช้แท่นนะครับ ก็แค่แบบถ้าเราจะใช้ไอช่องนี้นะครับ เราก็พับมันตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยอันนี้นะครับ เสียบลงไปแบบนี้ ปุ๊บ มันก็จะทำการชาร์จนะครับ แบบนี้นะเดี๋ยวมันตัดผมขอเสียบสายก่อน ชาร์จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ เวลาเราเสียบเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเวลาเราพิงมันก็จะพิงอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถปรับองศาได้นะ ตัวนี้มันก็สามารถเอียงลงมาแบบนี้ได้นะครับ จะเอียงลงมาได้ประมาณนี้เยอะสุดนะครับเอียงได้องศาเนี้ยคือเยอะสุด อย่างนี้นะครับ คือตัวนี้มันไว้รับน้ำหนักโทรศัพท์แหละนะครับ ส่วนไอ้ซ็อกเก็ตตรงนี้มันก็เอียงตามอยู่แล้วนะครับ มันพับไปพับมาได้นะรูข้างล่างเนี่ยไอ้แกนที่เอามาเสียบชาร์จเครื่องเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่ารูเครื่องมันจะพังนะครับ เพราะว่า ตัวช่องเนี้ยตัวปลั๊กเสียบเนี่ยมันให้ตัวตาม การเอียงองศาการเอียงของโทรศัพท์ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็วางไว้ในถึงเช้า แต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าอย่างที่ผมบอกนะ มันไม่ใช่ระบบชาร์จเร็วอะไรแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่ามันสามารถชาร์จพร้อมๆกันได้โดยที่เราอาจจะมีพื้นที่ในการเสียบสายชาร์จจำกัดนะครับ แบบเรามีอะแดปเตอร์ที่มันมีสายเส้นเดียวมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราอาจจะชาร์จอุปกรณ์หลายๆอย่างพร้อมกันไม่สะดวกนะครับ ก็เสียบเข้ามาเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาโทรศัพท์เสียบชาร์จตรงนี้ได้นะครับ นาฬิกาเราก็ มาเสียบชาร์จช่องข้างๆตรงนี้อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะนาฬิกาเรามาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หูฟังเราสามารถไปเสียบตรงนี้ด้านหลังได้ ถ้ามี AirPods มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอามาเสียบด้านหลังได้ตรงนี้แบบนี้นั่นเองเนี่ยเอาหูฟังมาวางเสียบตรงนี้อีกอันหนึ่งได้ นะครับ ทีนี้จะลองให้ดูคือด้านหลังอ่ะมันจ่ายไฟไม่แรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราจะเอามาเสียบชาร์จโทรศัพท์อีกเครื่องได้ไหมนะ ซึ่งจริงมันก็ไม่ควรทำหรอก เพราะมันไม่มีตำแหน่งพิง มันก็ขึ้นว่าชาร์จนะครับ อย่างนี้นะ แต่มันคิดว่าคงจะช้าแหละนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมานะครับ แต่ว่า ก็เป็นปลั๊กเดียวกันนะ ลองเสียบให้ดูเฉยๆ ตรงนี้เขาจะมีรูปบอกมาเลยว่าเหมาะกับหูฟัง นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ JR-WQS02 นะครับ ทีนี้ในส่วนตัวผมนะ ก็เหมือนเดิมนะ เราจะมาสรุปกันในตัวสินค้าแบบไม่ได้อวยกันเวอร์ คือผมว่าอันเนี้ย เหมาะกับแค่บางคนนะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่อะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า คือยุคนี้นะครับไอลักษณะการชาร์จแท่นแบบนี้มันควรจะเป็น wireless charge มากกว่านะ ในความรู้สึกผมนะคือตรงนี้โอเคแหละไอที่มีชาร์จนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านหลังเป็นซ็อกเก็ตที่สำหรับเสียบพวก AirPods หรืออะไรหูฟังอะ มันโอเคแหละไอ้สองช่องนี้นะครับแต่ไอ้ด้านหน้าเนี่ยผมว่ามันควรจะเป็น wireless charge มากกว่าไงคือไอ้ท่านี้มันเหมือนกับอุปกรณ์ยุคที่แล้วนะครับซึ่ง มันยังไม่มีระบบ wireless charge กันในโทรศัพท์นะครับก็เลยต้องแบบอยากจะมีแท่นชาร์จไงแต่ว่ามันไม่มีระบบ wireless ก็เลยต้องใช้เป็นลักษณะซ็อกเก็ตแบบนี้มาเสียบแล้วก็วางเครื่องลงไปซึ่งสำหรับยุคนี้ผมว่ามันมีตัวอื่นให้เลือกนะซึ่งมันเป็น wireless charge เลยซึ่ง น่าจะเข้าท่ากว่านะในความคิดผมอะแต่ว่าสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบระบบ wireless charge นะครับอยากชอบระบบไอ้เสียบๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันใช้งานได้แหละเพียงแต่ว่าผมมองว่ายุคนี้มันน่าจะเป็น wireless charge มากกว่าและอีกอย่างหนึ่งตัวมันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรด้วยนะครับก็ตัวนี้ก็มารีวิวให้ดูนะ แต่ว่าถามว่าน่าสนใจไหมผมว่ากลางๆนะไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้เราว้าวมากสำหรับแท่นชาร์จลักษณะหน้าตาแบบนี้นะมันเป็นเหมือนกับ generation ที่แล้วมากกว่านะแก้ตรงนี้มาตรงนี้เป็น wireless charge นี่จบเลยมันจะเป็นแท่นชาร์จที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะทีนี้พอมันไม่มี wireless อะ มันก็เลยดูธรรมดาไปไงการเอาปลั๊กมาเสียบแล้ววางลงไปแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยเจ๋งแล้วอะนะครับในยุคนี้นะครับแต่ว่า สำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์นะครับอาจจะเป็น iPhone รุ่นที่เก่ากว่าที่มันมี wireless charge ประมาณ iPhone 7อะลงไปอะนะฮะ มันจำเป็นต้องใช้การชาร์จแบบนี้ไงเพราะว่ามันไม่รองรับ wireless charge นะครับตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นมามันมี wireless แล้วนะครับก็ตั้งแต่ iPhone 7 ลงไปนะครับแล้วก็อยากได้แท่นชาร์จนะครับแล้วบังเอิญมี Apple Watch ด้วยมี AirPods ด้วยอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจซึ่งจะเห็นว่าไอ้ลักษณะการชาร์จแบบนี้มันจึงเหมาะกับโทรศัพท์ gen นั้นมากกว่านะครับแต่ว่าเขาก็คงผลิตรุ่น Wireless Charge ออกมาอีกสักพักแหละแต่ว่าตอนนี้เขาออกรุ่นนี้มาก่อนนะครับอาจจะ ออกมาให้สำหรับ ท่านที่ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าหน่อยนะไม่มี Wireless อยากจะลองใช้แบบนี้ดูเป็นแท่นอะไรเงี้ยวางหัวเตียงหรือว่าวางออฟฟิศโต๊ะออฟฟิศอะไรอย่างนี้นะเพื่อแบบจะได้มีที่ชาร์จให้มันอยู่เป็น unit เดียวกันไม่หายอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับซึ่งก็แน่นอนมันมีมา2รุ่นนะครับมันมีแบบ Type C ด้วยนะครับโดยโทรศัพท์ Type C อ่ะอาจจะขายดีกว่านะครับเพราะในโทรศัพท์ที่เป็น Socket Type C หลายๆรุ่นมันไม่มี Wireless Charge นะครับแต่ว่าถ้าจะใช้เป็นแท่นชาร์จอ่ะมันก็จะต้องใช้เป็นท่านี้ไงก็คือเอาลงไปแล้วก็เปิดปลั๊กตัวนี้เพื่อขึ้นมาเสียบนะเพราะว่าโทรศัพท์ Type C หลายๆอันมันไม่มี Wireless Charge ก็อาจจะชาร์จแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ JR-WQS01 และ 02 นะครับอ้อในส่วนของราคานะครับตัวนี้ราคาก็ไม่ได้ต่ำมากด้วยนะราคาตัวนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ประมาณที่ 650-700 บาทนะก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับแท่นชาร์จแบบนี้นะครับที่ยังไม่มี wireless นะ ก็แล้วก็ไม่มีชาร์จเร็วด้วยนะครับแต่ว่ามีแบบมีชาร์จนาฬิกากับมีชาร์จหูฟังนะก็ลองเลือกเอาดูนะครับถ้ารับได้กับสเปคนี้นะครับแล้วก็เป็นความจำเป็นที่ต้องใช้นะ ก็สามารถลองซื้อมาใช้กันดูได้นะครับก็รีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่าผมก็ไม่ได้อวยนะครับ ผมว่าของมันดูแบบอันนี้มันไม่น่าจะออกมาในยุคนี้ไง แต่ว่าก็มันเป็นสินค้าใหม่นะ ก็มาทำรีวิวให้ดูกันเผื่อมีท่านที่ ต้องการและหาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะฮะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ แล้วก็ Shopee นะครับ ก็จะมีทีมงานคอยลงสินค้าเรื่อยๆนะ ก็จะอัปเดตสินค้าเรื่อยๆ ก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ลองแวะเข้าไปดูกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ